วันนี้มา fitting เนอะเริ่มด้วยการให้แนะนำตัวว่าใครรับบทอะไรกันก่อนดีกว่า
ครับ ครับเดี๋ยว
พี่เจ
ยิมก่อน
เริ่มจาก
สวัสดีครับชื่อยิมปริญญากรครับรับบทเป็นพี่เจตคนกลางครับ
สวัสดีครับผม TutorKrp ครับผมรับบทเป็นน้องไม้ครับ
ครับส่วนผมครับผมเจมส์สุภาพมงคลครับผมรับบทเป็นเอื้อครับ
สวัสดีครับ netsiraphop ครับรับบทเป็นคิงคุณากรครับ
ครับแต่ธนพันธ์รับบทเป็นกัสครับ
ครับผม leo prp ครับรับบทเป็นตรงครับ
วันนี้ทุกคนดูแบบหล่อขึ้นจริงๆนะเมื่อกี้มีเสียงกรี๊ดกร๊าดกันหลังกล้องเยอะมากปรับลุคอะไรกันมาบ้าง
อ๋อก็ถ้าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเราทั้งสองคนเพราะว่าด้วยบริอ่าด้วยบริบทของตอนที่เราเล่นเรื่องอย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหมครับตอนนั้นก็ยังยังดูเป็นแบบว่าเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
ใช่ปะ
วัยรุ่นวัยรุ่นใส
วัยรุ่นใช่ครับแล้วก็ทีนี้ก็มีการแบบว่าปรับให้แบบเราดูโตขึ้นอะไรเงี้ยก็สังเกตจากคิงอะไรเงี้ยก็แบบ
ๆ ใช่ตัดผมครับผมก็คือตอนอยากเล่นอานนท์ผมก็จะผมยาวก็มีปอยอย่างงี้แล้วทีนี้เหมือนกับว่า
ปอย ปอยอะไรนะ
ปอยหวาน เออแต่ทีนี้เหมือนกับว่าพอพอมาเป็นพี่เจตก็ผมก็เลยเลือกที่จะตัดผมครับผมให้สั้นลงแล้วก็เพราะว่าเหมือนกับมีแฟนแล้วด้วยใช่
แบบ
ไม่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 คือเขาแค่บอกแค่ปรับปรับลุคไม่ได้บอกว่าเออ
แบบ
ไม่ก็เหตุผลไงเหตุผลที่ต้องตัดผมด้วยไงให้แบบโต
เพราะว่าแฟนให้ตัดผม
อ่ะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใครจะรู้ในนั้น
อ่ากลัวหล่อเกินไง
เอ้ย
กลัวแบบกลัวหล่อเกิน
แต่สั้นแล้วก็ยังหล่อนะ
ฮะ
ผมนี้แล้วหล่อไหม
พี่พี่คิดว่าไงครับ
อ่า
พี่พี่เขาชมว่าหล่ออยู่แล้วแต่อยากรู้ว่า
ก็ตาม
ว่าไง
ก็ตามนั้นเลยจริงๆพูดสิพูดสิ
ขายเพลงเลยไหมเนี่ย
ขายเพลงขายเพลง
หล่อครับผมก็จะดูแบบว่าก็ดูเหมือนเขาแบบก็จะโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อหล่อครับหล่อ
ยอมพูดสักที
แต่ในบทเนี่ยผมเห็นแล้วฮะ
เออ
เห็นแล้วทั้งสองคนทั้งสองคนนี้คือแบบเป็นจากอย่าเล่นกับอนนท์อ่ะเป็นอีกเป็นอีกอีกแบบหนึ่งแต่ในพี่เจตคนกลางอ่ะเป็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรเงี้ย
spoil ปะเนี่ย
ดีหรือไม่ดี
ดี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 ฮะแต่ว่าแบบเป็นเป็น mood ที่แบบสนุก comedy มากขึ้น แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นแนวแบบเข้าหาหรือว่าอะไรก็ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะฮะว่าเป็นแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราคู่เราล่ะ
คู่ผมเหรอฮะ
ยังไงพี่เจ
ยังไงครับน้องไม้ไหน
อ่ะเรื่องนี้เรารับบทนำเต็มเต็ม
อ่าครับ
ยังไงบ้างคะความเตรียมตัวอะไรเงี้ยนอกจากว่าวันนี้หล่อขึ้นแล้ว
ก็เตรียมตัวก็หล่อขึ้นอีกเดี๋ยวขอหล่อขึ้นอีก ครับแล้วก็การเตรียมตัวก็มีเรื่องบทบาทครับก็มีบทบาทเรื่องเรื่อง character บทบาท การทำบทเพื่อให้เล่นได้ละเอียดมากขึ้นอะไรเงี้ยเราเราก็พยายามโฟกัสในทุกๆส่วนแล้วก็ฝึกฝึก เพื่อให้ตอนออกกล้องเนี่ยจะได้แบบเปิดกล้องเนี่ยจะได้แบบ เออเรียกว่าพร้อมที่สุด พยายามทำตัวให้ฝึกไปเรื่อยๆให้พร้อมที่สุดเหมือน ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็รีบผิดพลาดจะได้แบบแก้ทันอะไรเงี้ยครับครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้นี่คือไปฟิตมานี่คือแสดงว่าในเรื่องต้องมีแบบว่าถอดเสื้อถอดเสื้อหรอหรือว่ายังไงที่ฟิตขนาดนี้
ผมว่ามีนิดนึง
ผมว่าน่าจะน่าจะมีอยู่แล้วครับผมถอดเสื้อ
เห็นแอบแอบแอบได้ยินมาเฉยๆแต่แค่
พร้อมกันที่
เออแต่แต่หุ่นอาจจะยังไม่พร้อมแต่ว่า
ใจพร้อม
ใจพร้อมแล้วก็
พร้อม
ร่างกายพร้อมครับเพราะว่าออกกำลังกายฮะ
เพิ่งมาออกเมื่อวานหรือเปล่า
ใช่
อ่าเออเหรอ
แล้วก็ทางนี้ล่ะคะติวเตอร์
ผมก็ดีใจมากที่วันนี้ได้ fitting แล้วเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่ามันใกล้มาเรื่อยๆ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนรอคอยด้วยแล้วผมคิดว่าพวกเราทุกคนในที่นี้ก็รอคอยด้วยที่จะเปิดกล้องเพราะว่าพวกเราก็พร้อมแล้วครับ
เรารู้สึกว่าเรายังแบบว่าเราต้องมีในส่วนไหนที่ต้องเพิ่มอีกนิดไหมคะ
อืมก็มีเรื่องของ character ครับผมก็ แล้วก็ energy ครับผมอาจจะต้องออกกำลังกายมากขึ้นครับ แล้วก็ character นี่เราก็ต้องถามผู้กำกับคุยกับผู้กำกับมากขึ้นครับว่าตอนนี้เรายังขาดในส่วนไหน แล้วก็เราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
และอย่างด้วยความที่แบบพอมันปรับมาเป็นว่าพี่เจตคนกลางมาทีหลังอานนท์เนาะเออเราจะต้องแบบไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาเพราะว่ามันน่าจะปรับบทเยอะอยู่
อื
จากหนังสือ
ก็จริงๆ ถ้าน้องไม้น่าจะเป็นเหมือนเหมือนเดิมเลยครับ อาจจะเพิ่มมาในส่วนของเป็นการ์ดกับตรง ที่อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยครับ
ที่เข้ามาเป็นตัวละครเสริมในการเล่าเล่า แบบช่วงแรก ๆ ว่าเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ขอบคุณที่โยนให้พี่อะ
ครับผม
โยนเลย
ยังไงบ้างคะเราสองคน
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์พี่เจตคนกลางครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมในในโปรเจกต์นี้ครับผม แล้วก็อยากจะบอกว่าเราก็เตรียมตัวมาดี เพราะว่าบทที่ได้รับคือมันจะแตกต่างจากบทเดิมๆครับ มันจะทำให้เราโตขึ้น
ใช่
ใช่แล้วเราก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันกับพี่ๆเนี่ยแหละครับ ก็ตอนนี้ก็
ตัวละครลับไหมอะ
ตัวละครลับไหม
ไม่น่า
ตอนนี้ไม่นับแล้วนะ
ตอนนี้
ไม่รับแล้ว
ตอนนี้ไม่รับแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้คือลับมากๆ
รับ
รับมาก
รับมาก
แต่ว่าของเรามันเพิ่มมาแบบในหนังสือมีไหมหรือยังไง
หนังสือไม่
ตรงกับกัสน่าจะไม่มี
เหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มีในหนังสือ
ไม่ไม่ ครับเป็น ตัวละครที่เพิ่มมาใหม่เลย
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเนื้อหาในหนังสือแน่นอน
ครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของโอก็ดีใจครับได้รับโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆด้วยแบบว่าได้คุยกันหลายทีแล้ว
เจอหน้าเจอตากันหลายครั้งแล้ว
คนใกล้ตัวสุด
ครับผม
มาเล่นด้วยกันเรื่องแรกปะคะ
ครับใช่ครับใช่แรกเลย
ครับผม
เขารับน้องไหมคะ
ๆอ๋อยังไม่
ยังไม่ได้รับเลย
เดี๋ยวต้องต้องมีรับ
กองก่อน
รอกอง
ยังไม่มีเสียวอยู่เหมือนกัน
แต่เราอาจจะโดนรับน้องก่อน
รับไปก่อนแล้ว
อันนี้น่าจะรับทุกวันนะ
นั่นแหละครับ
อันนี้มีมีหวั่นๆไหมคะกลัวใครจะแกล้งสุดไหม
อุ๊ยกลัวใครจะแกล้ง
พูดไปเลยค่ะพูดออกกล้อง
ตอนนี้ก็ได้ยินได้ยินมาเหมือนกันครับว่า
ว่า
มีคนขี้แกล้งอยู่
อ่า
น้องยิมเลยครับ
โอ้โหเปิดปากขนาดนี้
พี่ไม่เป็นคนขี้แกล้งพี่เป็นคนที่ละลายพฤติกรรมให้ทุกคนสนิท
เขาโดนแกล้งเยอะสุดเลยนะ
ก็นะ
เขาเลยมาลงที่น้องๆไง
โอ้ยใจดีกับน้องๆด้วยนะ
ใช่เขาเรียกว่าจะได้สนิทกันไง
ใช่
แต่จริงๆคือสองคนนี้เป็นร่างย่อของของฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับในเรื่องก็เป็นเด็กฝึกด้วยผมเป็นเด็กฝึกของพี่คิงเขาครับผม
เป็นอ๋อเป็นเด็กออกเข้ามาฝึกงานกับพี่คิง
ใช่ครับผม
โปรแกรมเมอร์ครับโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์
แสดงว่าความออฟฟิศนี้น่าจะคึกคักแบบมาก
ใช่
คึกคักเพราะมีหลายคนมากๆแบบเข้าเข้าซีนด้วยกันรวมๆทั้งหมดก็มีอะไรเงี้ยคนก็ฮะอะไรนะ ก็ก็ก็เข้าซีนด้วยกันเยอะหมายถึงว่าแบบทั้งหมดก็จะมีแบบโบบาเยอะเหมือนกันจากที่ผมอ่านๆนะครับ
ไวยพจน์วัชพัฒน์
แฮ่
ต่อเลยครับ
วุ่นวายแน่นอน
คือเหมือนตอนนี้เราพยายามที่จะแบบเฮ้ยเราต้องมี energy มากขึ้นแต่เราต้องทำยังไงบ้างคนรอบข้างตกใจบ้าง
ผมว่าน่าจะชิน
ชินแล้วครับคือปกติปกติแล้วน้องเขาจะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว energy บวกอย่างนี้ให้กับทุกคนก็
ชิน มากว่า ใช่
energy บวกให้กับทุกคนไง
อาจจะไม่พ้นใช่ไหมแต่ตอนนี้อาจจะเพิ่ม
ใช่
ใช่อาจจะมีเพิ่มแต่ทุกทีอ่ะอาจจะไม่มั่นคง ทุกทีอาจจะแบบฟิวฟิวแต่ตอนนี้พยายามแบบ
ตอนนี้
พยายาม hold energy หมายถึงว่าให้ให้มั่นคงได้นานยาวนานที่สุดเพราะว่าเวลาเราออกกองมันออกเช้าจนถึงดึก
อ่าใช่ครับ
มันมันค่อนข้างใช้พลังงานเยอะมาก แล้วก็ในการเรียบเรียงไทม์ไลน์ของอารมณ์ซีนก่อนหน้าก่อนหลังอะไรเงี้ยมันมันก็อาจจะยากตรงนั้นนิดนึง เพราะว่าอยากอยากให้มันแบบเวลาเอาไปตัดต่อแล้วมันความรู้สึกในการเรียบเรียงในตอนที่คนดูอะแบบแบบอินตามเราไปจริง ๆ อะไรเงี้ยก็
เขาเตรียมตัวเขาวางแผนมา
ใช่ ตอนนี้คืออินอินตอนนี้อินตามไปแล้วนะครับอินตามไปแล้ว
ใช่
ที่น้องเล่า
อินอิน
ก็อินตามที่น้องเล่าไง
เราให้ไหม
เริ่มละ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 
เริ่มเลย
ต่อ
เริ่มเลยครับ
ครับ
ครับผม
ครั้งนี้เนาะสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาต้องหวานแบบหวานเจี๊ยบ
มดขึ้นเลยครับ
โอ้โหมดขึ้น
โอ้ยเธอๆหวานเจี๊ยบอ่ะครับ
ข้างรักสุด
ไม่มีอะไรครับพี่
มีอะไรสู้ไหมเออ
เราจะหวานสู้หรือเราจะยังไงคะ
ผมว่าที่เห็นเยอะสุดเป็นน่ารัก เพราะว่าเราเราก็เราก็ก็อยากดูแลน้องฝึกงานเราให้ดีที่สุดครับ
จะบอกว่าลืมเพื่อนครับ ลืมเพื่อนแล้ว
ดูดูแลไปดูแลมาอาจจะตกหลุมรักน้องฝึกงานโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ
มีเด็กฝึกงานตั้งสามคนนะต้องรู้แล้วว่า
ต้องรู้ว่าคนไหน
จริง
อาจบทอาจจะเปลี่ยนเหรอ
Secret กินซี
ก็รอดูครับ
เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเอ่ย
เก็บว่าเป็นเซอร์ไพรส์หลาย ๆช็อตเหมือนกันครับ เพื่อแบบตึ๊ดตึ๊ดตัดตัด
ตึ๊ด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 
ใช่
ครับ
เอาเมื่อกี้ถามคู่นี้ไปแล้ว
ครับผม
อ่ะTutorYim อ่ะเขาเปลี่ยนลุคมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมอ๋อ
อ่า
ผมเปลี่ยนลุค
ติวเตอร์
ยังไงนะครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับมา fitting วันนี้ความหล่อ
อ๋อ ก็หล่อขึ้นแน่นอนครับผม ก็จริงๆเราก็มีการเตรียมตัวดูแลตัวเองมาประมาณหนึ่งเลยครับผมก็ออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับผม
แล้วยิมว่าไงคะติวเตอร์มาวันนี้
หล่อไหมครับ
หล่อไหมคะ
เขาหล่อขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงช่วงหลังๆเนี่ยแอบฟิตเนสนะดูกล้ามเขา
ใช่แบบ
แอบฟิตเนสแต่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 ไม่ได้ up โซเชียลไงแต่เราเป็นสาย content แล้ว up หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงจริงคือเตอร์อะตัวใหญ่ขึ้นมากแบบแบบว่าดูแบบดูโตขึ้นมากๆเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกับเตอร์นานเนาะแล้วแบบตอนที่มาเจอแบบช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออทำไมเตอร์แบบดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
รอดูซีนถอดเสื้อได้เลยแบบ
เราก็ถอดเหมือนกัน
ผมก็ถอดผมนี่ฟิต six pack อยู่ตอนเนี้ย
ดีกว่าวันนี้ใครแสบสุดไม่ต้องสื่อมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องสื่อน้องยิมไงน้องยิม
แสงลงที่หน้าเลย
พี่เจด
คนกลาง
ยิมนี่คือพูดขนาดนี้นี่คือแฟนๆรอให้มีคนแอบถ่ายคลิปแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อย up โซเชียล
คนนี้เหรอฮะ
ความหวัง
ได้เลยฮะงั้นงั้นเดี๋ยวผมจัดการให้
ลุ้นมากว่าจะพูดเลย
บ้านบ้านบ้านนี้เขาชอบขิงความหวานกันเราสองคนจะสู้ไหมคะ
เราเรากัดกันสู้ไหม
กัดกัน
สู้
ฝั่งนู้นเขาหวานหวานเจี๊ยบเลยนะครับ
อืม
แอบเห็นอยู่
เรา
ฝั่งเราเหรอ
ขมปี
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่แต่จะบอกว่า
ไม่พี่ขมมากเลยนะ
ไม่ใช่แต่จะบอกว่าก่อนที่จะรักกันอ่ะต้องกัดกันมาก่อน
อ่าก็ดูอย่าง
ลิ้นกับฟัน
เข้ากัน
ติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ไม่ติดโอเคต่อครับ
เกือบแล้ว
อ่ะฝากดีกว่าค่ะ
ครับผม
ครับ
อ่ะฝากที่เราคู่เลยดีกว่า
อ่ะ
พี่เจตก่อนพี่เจต
ครับผมก็อยากฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับ ก็อยากฝากแฟนๆรออีกนิดนึงนะครับ แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก support เล่นเทรนอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรยังไงบวงสรวงยังไงก็อยากฝากทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
แน่นอน
อ่ะให้ตรงกับกัสก่อนครับ
ฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่บอกได้เลยว่าใครที่ได้ดูแล้วจะมีความสุขมากๆ แล้วก็เราสองคนตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็ทุกๆคนตั้งใจทำเต็มที่ครับฝากด้วยครับ
แล้วแฟนๆที่รอก็ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับผมก็จะได้เห็นเราในหน้าจอ
อืมครับผม ครับส่วนของเจมส์ก็ขอฝากนี่ด้วยครับผมก็เจดไม้กับกัตตรงด้วยนะครับ ก็หวังว่าพี่เจคนกลางก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นเนาะแบบใครที่เครียดจากการทำทำงานในออฟฟิศหรือว่าใครที่แบบเจอเหตุการณ์ที่อาจจะคล้ายตรงกับเรื่องนี้ก็สามารถมาดูเรื่องนี้ได้ อาจจะฮิวใจทุกคนได้มากก็น้อยอะไรประมาณนี้ครับขอฝากด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับ ผมไม่ใช่มีแค่พวกเรา หก คนนะครับ ยังมีพี่ปาร์คพี่มาก็โทรมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีพี่ๆหลาย ๆ คนในออฟฟิศเนาะ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับพี่เจตคนกลางครับ
ครับ มีอีกอันหนึงมีอีกอันหนึงเป็น
อ่า
คือว่าอยากให้ทุกคนรอรู้อีกทีนะว่าใครจะมาเป็น น้องพี่เจตกับพี่ของพี่เจตนะฮะ
มีเหรอ
เอ้า
ก็ต้องมีสิเขามีพี่มีน้อง
อ๋อ
มีพี่มีน้องมีพ่อแม่เนี่ยก็ฝากติดตามเนี่ยว่าว่าจะเป็นใครนะฮะ
spoil ไหมอ่ะ
เออ spoil ไม่ได้เลยฮะ ไม่ได้เลย เพราะว่ามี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 เลือกเลือกกันอยู่
อ่า
ใช่เลือกเลือกกันอยู่
มีใครอยู่ในสายตาบ้างคะ
มีอยู่สองคนครับ แต่ว่ายังพูดไม่ได้ เพราะว่าแอบแอบ
เหมือนเยอะ
แอบได้ยินมาแอบได้ยินมา ไม่หมายถึงว่าคัดมาแล้วแล้วก็เหลือคิวใครหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใครนะเนส
เอาลงมาครับผมก็ไม่รู้ครับว่าใครถ้าผมรู้อาจจะสามารถ spoil ได้แต่ไม่รู้เลย
ไม่ผมก็รู้เท่านี้จริงๆฮะ
ครับผม
มีพิรุธแล้วเรา โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้